สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็น deck ใหม่ประจำเดือนสิงหานะ แต่ว่าเป็น deck ใหม่มันก็ไม่เชิงหรอก เพราะว่ามันเป็น Horus นะเป็นหลักครับ แต่ว่า engine ที่เราใส่เพิ่มเข้ามาครับ เป็น engine ที่จะเรียกเป็น magia โดยเฉพาะนะ มันก็จะเป็น Horus ครับที่เรียก magia ได้ด้วยใช่ไหมเพราะว่า ไอ Horus เนี่ยครับจากที่ลอง test มา เยอะมากๆครับ ก็ได้รู้ว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็น engine เสริมสำหรับท่าหลักครับ ก็คือเราเล่นท่าหลักเป็น Horus ใช่ไหมและท่าเสริมครับไอ้พวกนี้มันก็เอาไว้เสริมแบบ Horus อีกทีนึงครับเรียกเป็น magia มายืนคุมทีหลังหลังจาก Horus อะไรอย่างนี้มันก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งครับ แล้วก็จากที่ไปลอง test มาครับ ถ้าแบบเป็นท่าแบบที่เขาชอบชอบเล่นกันครับ ที่เล่นเป็นไอตัว พี ดี แพน ใช่ไหม อันนี้ครับ ไม่ work นะ ไม่ work เอาซะเลยเพราะว่ามันโดนขัดได้ทุกช็อตเลยนะ แล้วยิ่งบาง list ที่ใส่เป็นลอนไฟครับลอนไฟใช่ลงปุ๊บ tribute ตัวเองจะเรียกเป็น พี ดี แพนครับ ถ้าโดนอุระตรงนั้นก็เจ๊งอยู่ดีครับ หรือว่าลงไอหมอนี่ ลงปุ๊บทิ้งมือจะ special ไอหนอนนี่ครับ ถ้าโดนเป็นอิมเปอร์เวลเลอร์หรืออุระก็เจ๊งเหมือนเดิมนะ หรือต่อให้งูที่ลงมาครับทำท่าจะ search เป็นฟิวชั่นมาเมนเนี้ย ถ้าโดนเป็นพวกของขาดครับ มันก็จะเจ๊งเหมือนกันครับ แล้วตัวมันจะค้างอยู่แค่นี้ครับทำให้เล่นต่อไม่ได้เลยนะ มันก็จะค่อนข้างลำบากครับ เพราะถ้าเกิดเราจงใจจะเล่นเนี้ย ถ้าเกิดโดนตัดปุ๊บเราก็จะเล่นแบบอะไรแทบไม่ได้เลยนะ เพราะงั้นมันจะค่อนข้างลำบากครับ เพราะงั้นก็ไปฝั่งทางนี้ดีกว่า จากที่ test มานะ อันนี้จะค่อนข้างเสถียรประมาณหนึ่ง มาเสถียรเพราะเราเล่น Horus ได้ด้วยแหละ แล้วก็มี magia เป็นท่าเสริมนะ อะไรประมาณนี้ ก็อันนี้มันเป็น list แรกครับ ก็เดี๋ยวต้องลองไป test ดูครับ ว่ามันจะต้องแบบมีปรับแก้นิดๆหน่อยๆทีหลังครับ แต่ว่าคิดว่า main deck ประมาณนี้คิดว่าน่าจะเอาอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวดู main deck ครับ ใบแรกเป็นเวเลอร์นะ ก็ทิ้งแล้วก็ negate ใน turn ฝั่งข้าม ถัดไปครับเป็นเมเชนโซ คนนี้บอกว่าสามารถส่งเวทกับดักครับจากมือหรือบนสนามมากสุดสองใบ เอาลงหลุมปุ๊บเสร็จปุ๊บก็จั่วขึ้นมาสองใบอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดโดนอุระตรงนี้ครับจะค่อนข้างเจ๊งนะ เพราะมันส่งไปคอครับ ส่งไปก่อนแล้วจะจั่วใช่ไหม ถ้าโดนอุระปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ได้อะไรคืนกลับมาเลย อันนี้เทคสำคัญครับ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนมือเราสามารถ ส่ง monster จอมเวทเลเวลหกหรือมากกว่าครับ จาก deck ลงหลุมได้ เสร็จปุ๊บเลือกเอฟเฟกต์อันหนึ่งจากนี้ อันแรกคือ special ตัวเองครับ อันที่สองเป็นพวก special Black Mage นะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ Black Mage ครับ ก็เลยช่างมันนะ special ตัวเองก็ใช้ได้ละ วิธีเล่นก็คือเราเล่นคู่กับ Illusion of Chaos นะ ถ้าเกิดถือ Magician Soul บนมือ โชว์มัน แล้วก็โม่ Illusion of Chaos แล้วก็ special ตัวเองครับ ทีนี้เราก็จะมี Illusion of Chaos เอาไปรอฟิวชั่นเรียก magia ในหลุมละ ที่เหลือเราก็แค่โม่ ultimate ตามลงไป อะไรประมาณนี้ ถัดไปครับ อันนี้เป็นตัวหลักนะ ไอเกลดอลล่าครับ คนที่ จ่าย life point สามพันโม่อีก deck หนึ่งใบครับ มันก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงนะ แต่ว่า อันเนี้ยน่าจะสะดวกที่สุดละ ก็ลงปุ๊บจ่าย สามพัน ครับ โม่ ultimate เลย เอาไปรอฟิวชั่น ถ้าเกิดของขาดปุ๊บเราก็จ่าย สามพัน ครับ โม่เป็นกระแปงขาว search Illusion of Chaos มา ถ้าเกิดเราแบบถือ ultimate fusion อยู่แล้วนะ อะไรประมาณนี้ หรือถ้าเกิดเราถือมันครับคู่กับ Ultimate Fusion เนี่ยก็จะเล่นเป็นมาเกียได้เลย หรือว่าจะถือมันคู่กับเมเชโซหรือว่าคู่กับอิลูทาเคียวครับเราก็จะเรียกมาเกียได้เหมือนกันนะ มันก็จะเป็น key หลักของในการเรียกมาเกียของเรา ถัดไปก็เป็นแม็กซี่ครับ อันนี้ hand trap ก็จะเป็นเซตเดิมนะ เป็นแม็กซี่สามครับอุระละ Imperm ใส่แค่สองพอ หรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นอิลิแมทสองใบและ Imperm สามใบก็ได้แล้วแต่นะ แต่ว่าอันนี้เผื่อเราเริ่มหลังครับ เพราะว่ามันจะแหกบอร์ดยากนะ ถ้าเรามีอิลิแมทมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งใช่ป่ะ เพราะถ้าเกิดแบบเขาตั้งบอร์ดไปเยอะเงี้ย เราใช้อิลิแมทปุ๊บ ก็จะเขาจะเหลือตัวเดียวใช่ไหมแล้วเราก็ set board ไปพวกฮอลัสกับมาเกียอะไรเงี้ย น่าจะพอสู้ได้ด้วย ถัดไปก็เป็นแม็กซิมัสครับ แม็กซิมัสนี่ก็ได้เล่นกับนาเดียนะ มันก็จะเป็นอีก combo หนึ่งครับ แต่ว่า combo เนี้ยมันจะไม่เจ็บตัวครับ แต่มันจะเรียกมาเกียได้ช้ากว่าปกติ turn หนึ่ง มันเหมือนว่าจะไปเรียกใน turn ฝั่งข้ามอะไรเงี้ย แม็กซิมัสบอกว่าเราสามารถ remove mon fusion synchro exceed หรือ link จากหลุม special มันลงมาได้ แล้วก็กดเทคครับ ในช่วง main phase สามารถสั่ง active effect นี้ ส่ง monster จาก extra deck ครับที่ชื่อต่างกัน สอง ตัวลงหลุมได้ ซึ่งปกติครับเราจะโม่เป็น Ultimate ใช่เอาไปรอไว้ก่อน แล้วก็โม่เป็นกระแปงขาวครับ เพื่อที่กระแปงขาวจะได้ search เป็นคีออสมารอฟิวชั่นนะ ในกรณีที่เราถือ Ultimate Fusion อยู่แล้วเนี้ยเราก็เซตไว้ใช่พอเข้า turn แบบข้ามปุ๊บก็ก็จะฟิวชั่นเป็นมาเกียได้เลย อะไรประมาณนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ หลังจากใช้เทคเนี่ยครับ เราจะไม่สามารถ special มอนจาก deck ได้ เพราะงั้นที่บอกครับมันเลยยังฟิวชั่นเป็นมาเกีย turn นี้ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าวิธีเล่นก็คือถ้าเกิดเราเล่นเป็นพวกฮอลลัสไปก่อนเนี่ยเราก็เล่นอะไรให้เรียบร้อยครับ จะ เอ็กซีจะอะไรก็ทำให้เสร็จนะ แล้วค่อยเล่นเป็นแม็กซิมัสครับ เพราะว่ามันบอกว่าหลังจากใช้เอฟเฟกครับ เพราะงั้นก่อนหน้านี้ครับ เราจะเรียกเอ็กซ์เด็กอะไรก็ได้ตามใจชอบเราเลย แล้วค่อยเรียกตัวที่ทีหลัง อะไรประมาณนี้ ถัดไปก็เป็นพวกเซตฮอลลัสครับ คนนี้ถ้าเกิด control ลงอยู่ก็จะ special ได้เป็นเอฟเฟกสามัญของพวกฮอลลัสใช่เทคแรกครับ สามารถทิ้งการ์ดสองใบลงหลุม ต้องมีมันหนึ่งตัวครับ ก็คือทิ้งมันกับใครก็ได้ครับหนึ่งใบโซด search ลงขึ้นมือครับ แล้วก็จั่วหนึ่งเทคสุดท้ายก็บอกว่าถ้าเกิดการ์ดอื่นที่เราควบคุมอยู่ครับ ออกจาก field ด้วยเอฟเฟกต์การ์ดฝั่งข้าม ในขณะที่การ์ดไปอยู่ใน monster zone ก็สามารถส่งการ์ดของฝั่งข้ามหนึ่งใบลงหลุมได้ ก็คือถ้าเกิดการ์ดเราออกจากสนามด้วยเอฟเฟกต์กับฝั่งข้ามเงี้ย มันก็ได้ยิงใบหนึ่งอะไรประมาณนี้ ถัดมาครับก็เป็นตัวธนูครับ คนนี้เหมือนกันครับ ถ้ามีลงอยู่ก็ special ขึ้นมาจากหลุมได้ พลังเพิ่มพันสองร้อยครับ ตาม monster ฮอลัสที่เราควบคุมอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบอื่นที่เราควบคุมครับ ออกจากสนามด้วยเอฟเฟกต์การ์ดฝั่งข้าม ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ใน monster zone สามารถจั่วการ์ดเท่ากับจำนวน monster ที่ชื่อต่างกันครับใน monster zone เราก็คือได้จั่วสามสี่ใบอะไรเงี้ย ถัดไปก็เป็นลิงครับ เทคแรกเหมือนกันนะ สามารถสั่ง special มาจากหลุมได้ครับ ถ้ามีลงอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบอื่นที่เราควบคุมอยู่ครับ ออกจากสนามด้วยการ์ดฝั่งข้าม ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ใน main monster zone สามารถชี้การ์ดสองใบครับที่อยู่ในรีมูฟโซนหรือในหลุมก็ได้ เลือกได้ครับว่าจะเอาขึ้นมือหรือจะสับเข้า deck นะใบนี้ค่อนข้างเก่งเลย ถัดมาก็เป็นตัวนกครับ คนนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะ เทคแรกก็ถ้ามีโลงจะสามารถสั่งชุบมาจากหลุมได้ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดที่เราควบคุมครับออกจากสนามด้วยเอฟเฟกต์การ์ดฝั่งข้ามในขณะที่ตัวมันอยู่ใน monster zone กดใช้ปุ๊บ monster ฝั่งข้ามครับจะไม่สามารถเล็งเป้า monster Horus ครับเป็นเป้าโจมตีหรือเป็นเป้าเอฟเฟกต์การ์ดได้อะไรอย่างนี้ก็จะพวกการลงการเล็งนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่สำคัญเลยครับเอามา X แล้วก็สู้มากกว่านะ ถัดมาครับเป็น Illusion Chaos คนนี้เทคยาวเหยียดนะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช้หรอกใช้แค่เทคแรกครับ โชว์มัน แล้วก็สามารถ search Dark Magician หรือว่า การ์ดที่ไม่ใช่พิธีกรรมครับที่มี Dark Magician อยู่ในเทคขึ้นมือได้แล้วก็ยัดหนึ่งใบเข้า deck ก็ปกติครับจะโชว์มันใช่แล้วก็ search เป็น Magician Soul ครับแล้วก็ยัดตัวเองเข้า deck เอฟเฟกต์ Magician Soul โชว์แล้วก็โม่มันลงไปแล้วก็ special อะไรประมาณนี้ ที่เหลือก็ไม่ใช้ครับเพราะไม่ได้เรียกนะ ถัดไปครับก็เป็นบิงโกบิงโกก็ โชว์การ์ดสามใบจาก deck ครับที่มีเงื่อนไขสองอย่างนี้อันใดอันหนึ่งนะ อันแรกก็คือเป็น Blue Eye ใช่ป่ะไอสองคือเวทกับดักที่มี Blue Eyes White Dragon หรือ Blue Eye Ultimate อยู่ในเทค ก็คือเป็นไอ้นี่แหละ Ultimate Fusion ครับ วิธีเล่นก็คือใช้ปุ๊บ โชว์ Ultimate Fusion สามใบให้ฝั่งข้ามดูครับแล้วก็เอาหนึ่งใบขึ้นมือ มันก็เหมือนเป็นใบที่ทำให้เรามี Ultimate Fusion สี่ใบนะ ถัดไปก็เป็นนาเดียครับ นาเดียก็โม่ monster หนึ่งตัวจาก extra deck ลงหลุม แล้วก็ search monster ด็อกมาติก้าครับหรืออัลบัส ที่พลังโจมตีน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวที่โม่ครับ แล้วก็หลังจากที่เราใช้การ์ดใบนี้ครับเราจะไม่สามารถ special มาจาก extra deck ได้ ก็วิธีเล่นก็คือใช้ปุ๊บใช่ โม่ไก่ครับไก่พันห้าเราก็ search แม็กซิมัสได้มา run combo ต่อไก่ตกหลุมได้จั่วด้วยอะไรประมาณนี้ ถัดไปก็ไหล้วงครับก็เอาไว้ล้วงหาใบที่เราขาดนะเพราะ deck มันจะเล่นไปคู่ๆครับก็คือไอ้แมงนี่ขึ้นคู่กับเซตที่เป็น Chaos ครับหรือว่าแมงนี่คู่กับ Ultimate Fusion หรือว่าจะเป็นนาเดียคู่กับ Ultimate Fusion ครับ มันจะได้เป็นคู่ๆประมาณนี้นะเพราะงั้นเราก็เอาไว้ล้วงหาใบที่เราขาดอะไรประมาณนี้แหละ ถัดไปก็เป็น Fusion Armament ครับ อันนี้ก็เป็นใบที่ เอาไว้เรียก Blue Ultimate ครับก็ไว้ช่วยกันนะมันจะเป็นเซตแบบสี่ใบนั่นแหละ ไอเซตที่เป็นฝั่ง Chaos ครับสี่ใบแล้วก็เซตที่เป็นฝั่งฟิวชั่นสี่ใบแล้วก็ ฝั่งที่เอาไว้เรียก Blue Ultimate ครับอีกสี่ใบนะ อะไรก็ได้ครับขึ้นคู่กันมันน่าจะพอเล่นได้อยู่บ้าง ใบนี้ใช้ปุ๊บโชว์มอนฟิวชั่นจาก extra deck ครับแล้วก็ special วัตถุดิบก็คือใช้ปุ๊บ โชว์เป็นมาเกียใช่ special Blue Eye Ultimate Dragon จาก extra deck ออกมาเลยตัวที่ special มาครับจะตีไม่ได้แล้วก็ใช้เฟกไม่ได้แค่นั้นแหละก็เหมือนว่าเอามารอฟิวชั่นน่ะ ถัดไปก็คือโลงครับ monster ฮอลัสที่เราควบคุมอยู่จะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกที่ไม่ได้เล็งเป้ามันครับก็คือโดนพวก Black Hole อะไรพวกนี้ไม่ถูกทำลายนะ ต้องแบบเป็นใบที่แบบเล็งเป้าเท่านั้น เวลาโดน negate ก็จะไม่ถูกทำลายนะเพราะ negate มันไม่เล็งเป้า เอฟเฟกต์ถัดมาครับมันบอกว่า สามารถส่งการ์ดหนึ่งใบจากมือได้ลงหลุม แล้วก็โม monster ฮอลัสหนึ่งใบลงหลุมได้ก็ เรามีมาเกียร์แค่ตัวเดียวใช่ไหมสมมติว่าเวทฟิวชั่นเนี่ยมันขึ้นมาเยอะเกินไปครับเราฟิวชั่นไปแล้วใช่ถ้ามันโจขึ้นมาซ้ำครับเราก็ใช้โลงทิ้งเปลี่ยนเป็นพวกฮอลัสมาช่วยสู้ต่อได้ด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายครับ turn ละครั้งในช่วงต้น damage step ครับ ถ้าเกิด monster ฮอรัสสู้กับมอนฝั่งข้ามก็ส่งตัวทิ้งเลย มันจะเก่งเวลาเล่นกับพวกยูเบลครับ ถ้าเกิดตีใส่ยูเบลหรือยูเบลตีเข้ามาเงี้ยเราก็กดเทคลงส่งมันทิ้งได้อะไรประมาณนี้ เราก็จะไม่มีใครเจ็บ แล้วก็เป็นชี้นิ้วกับชี้ดาบครับ ก็ช่วยให้เรา run combo แบบราบรื่นนะ ถัดมาครับเป็น Ultimate Fusion ใบนี้บอกว่าในช่วง main phase ครับ ใช้ปุ๊บ สั่ง fusion monster จาก extra deck ที่มี Blue Eye White Dragon หรือ Blue Eye Ultimate อยู่ในวัตถุดิบ โดยการเอาวัตถุดิบที่มันต้องการครับ เอากลับเข้า deck แล้วก็เอาฟิวชั่นลงมาได้ แล้วก็ ถ้าเกิดเราฟิวชั่นโดยการใช้ Blue Eye White Dragon หรือ Blue Eye Ultimate ครับ จะสามารถยิงการ์ดฝ่ายข้ามได้ตามจำนวนนั้น ก็คือถ้าเกิดสมมติเราเรียกมาเกียร์เงี้ย โดยการยัด Ultimate กับไอ Chaos นี่ใช่เราจะยิงการ์ดฝ่ายข้ามหนึ่งใบครับเพราะเราใช้ Blue Eye Ultimate Fusion นะ ก็เทคยิงมันก็คงหวังผลได้ประมาณนึงแหละ แต่หลักๆคือไว้ฟิวชั่นนะ และเป็นเวทเร็วด้วย ถัดมาก็เป็น ยูนิแมทครับ ก็ถ้าเกิดเราเริ่มก่อนเราจะตั้งมาเกียร์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเริ่มหลังครับ แล้วโดนเขาตั้งแบบของเยอะๆมาเงี้ย ไอยูนิแมทครับ มันก็ช่วยเคลียร์ของได้ประมาณนึงครับทำให้เราน่าจะพอแก้บอร์ดได้ง่ายขึ้นนะ สุดท้ายก็เป็น Imperm ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ก็แค่ Imperm ธรรมดา main deck ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวไปดู extra deck ต่อนะใบแรกครับเป็นเมนอเดนนะ เพราะ deck เรามันเป็น deck ที่แบบโม extra deck ครับ ก็จะมีโอกาสแบบได้ยิงได้ด้วยไว้ช่วยเคลียร์บอร์ด แล้วก็ไก่ครับ ตกหลุมจั่วหนึ่ง Blue Eye Ultimate ครับ แล้วก็นี่พระเอกของเราครับ มาเกียร์นะ ฟิวชั่นโดยการใช้ Blue Eye Ultimate Dragon หรือ Blue Eye สามตัว แล้วก็มอนที่ติดชื่อ Chaos ครับที่เป็นมอนพิธีกรรม ก็ในที่นี้ก็คือใช้ Blue Eye Ultimate กับ Illusion Chaos นั่นแหละ แค่นั้นเลย เอฟเฟกบอกว่าจะต้องฟิวชั่นมาเท่านั้นครับ แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งข้าม Activate Card หรือ Effect Speed สองครับ สามารถ negate ได้ negate แล้วก็ทำลาย แล้วก็สามารถใช้เอฟเฟกเนี่ยครับ ได้แบบตามสีนะ ถ้าเกิดเขาใช้เอฟเฟกมอนก็ negate ได้ทีหนึ่ง ถ้าใช้เวทต่อก็ negate ได้ทีหนึ่งครับ ถ้าใช้กับดักก็ negate ต่อได้ทีหนึ่งก็คือ negate ได้สามสีครับ สีละครั้งนะต่อ turn เก่งมากๆ แล้วก็เทคสุดท้ายครับ ถ้าการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่ครับ ออกจากสนามด้วยการ์ดฝั่งข้าม เราสามารถสั่ง special Blue Eye monster หรือ Chaos หรือ Black Luster Soldier จาก extra deck หรือในหลุมได้ ในที่นี้ก็คือถ้าเกิดมันออกมาปุ๊บใช่แล้วมันออกจากสนามด้วยการ์ดฝั่งข้ามเงี้ย เราก็จะ special เป็น Blue Eye Ultimate มาช่วยได้อะไรประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นกระแป๋งขาวครับ ถ้ามันอยู่บนสนามซึ่งไม่ได้อยู่หรอก เพราะงั้นข้ามไปแล้วกัน เอฟเฟกที่ใช้ก็คือ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับถูกส่งลงหลุม สามารถ search มอนพิธีกรรมหรือเวทพิธีกรรมได้ ในที่นี้ก็คือตกหลุมปุ๊บ search เป็น Illusion of Chaos ใช่ แล้วก็เล่นเป็น Illusion of Chaos โชว์ search แล้วก็โชว์โม่ special เล่นเหมือนเดิม ทีนี้ก็เป็นพวกของฮอลัสแล้วครับ เป็นไอเบสบอลนะ เอาไว้จั่วหาครับ เพราะว่าเราต้องการแค่ไอตัวเนี้ยครับมาแรงขึ้นมือครับ ถ้าเกิดเราแบบใช้โลใช่ปะ special ไปไอเบสบอลปุ๊บจั่วจนเจอแมงเนี่ยครับ เราก็จะเล่นต่อเป็นมาเกียได้ง่ายๆนะ ถ้าเกิดของเรามีประมาณหนึ่ง เอฟเฟกต์มันบอกว่าใช้มอนเลเวลแปดสามตัวครับ ถอดหนึ่งไส้จั่วหนึ่งถ้าเป็นมอนโชว์ให้ฝั่งข้าม แล้วก็ยิงแปดร้อยใช้สามทีเลยก็จั่วสามทีนะ ถ้าใช้เอฟเฟกต์นี้เราจะเข้าไปที่เฟกไม่ได้ครับ ก็ช่างมันนะเพราะเราจะตั้งบอร์ด ถัดมาครับเป็น Harbinger เลเวลแปดสองตัวครับ turn ละครั้งถ้าเกิดมีการ์ดเวทมนต์ครับสั่งใช้งานก็สามารถสั่ง negate แล้วก็เอาใบนั้นมาเสียบเป็นไส้ได้ ถ้าเกิดฝั่งข้ามประกาศโจมตีครับ สามารถถอดหนึ่งไส้แล้วก็เลือกเป้าโจมตีให้เขาได้นะ ก็เลือกไปตีใครเลยวันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมอน เอ็กซี ครับที่หงายหน้าอยู่ของเราครับ ถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกสามารถชี้ มอน เอ็กซี ที่เราควบคุมอยู่ครับ ก็จะเพิ่มพลังเท่ากับตัวที่ถูกทำลายนะ ไอเทคนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ถัดมาเข้าไปตัวนี้กำลังฮิตเลยนะช่วงนี้ number หกแปดครับ เลเวลแปดสองตัว พลังเพิ่มร้อยหนึ่งตามมอนในหลุม turn ละครั้งครับสามารถถอดหนึ่งไส้ จนจบ turn ฝั่งข้ามครับ การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกและก็ทั้งสองฝ่ายครับจะไม่สามารถ special มอนจากหลุมได้ ก็สมัยที่เขาก็ฮิตแบบชุบมอนจากหลุมกันนะ ไอ้นี่ก็พอยืนได้ประมาณนึงแหละ แล้วก็เป็น ไอโฟตลอดครับ เลเวลแปดสองตัว ถ้าฝั่งข้ามใช้เอฟเฟกมอนครับก็ถอดไส้ negate ได้ ไม่ได้ turn ละครั้งนะ ก็คือ negate ได้สองทีแหละ แล้วก็นี้ ซอมบี้แวมไพร์ครับ ก็ถอดไส้นะ ถอดไส้โม่ deck คนละสี่ใบครับ แล้วก็ชุบตัวที่โมได้ ก็เวลาเล่นปุ๊บเราก็ ถ้าเกิดเราไม่เล่นเป็นเวทบอลเพื่อจั่วหาครับ เราใช้เป็นแวมไพร์ก็ได้ โม่ครับ ถ้าเกิดโม่เจอแมงนี่เราก็ชุบไอแมงนี่ขึ้นมา แล้วเราก็เล่นต่อเป็น combo ที่เรียกมาเกียนะ แล้วก็มีซุดครับ เล่น เอ็กซี ก็ติดซุดไว้หน่อยก็ดี แล้วก็เป็นลิโคริโบครับ แล้วก็เป็น พี ดี แพทนะ งูที่บอกว่าจ่าย life point สองพันครับ โม่การ์ดฟิวชั่นหรือโพลิโมไลเซชันจาก deck ลงหลุมได้แล้วก็ก๊อปเอฟเฟกก็คือเอาไว้โม่ Ultimate Fusion ครับ แล้วก็สั่งฟิวชั่นเป็นมาเกียได้อะไรมานี้ แล้วก็ลิตเติ้ลไนท์นะ สุดแข็งแกร่งครับ ติดไว้นิดนึงเอาช่วยแก้บอร์ด ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck เทียบเรียกเอาไว้เรียกมาเกียนะ ก็เดี๋ยวไปดู combo แล้วกันนะว่ามันจะประมาณไหน แต่ว่า combo หลักๆก็จะได้เป็นพวกฮอลัสนั่นแหละ เพราะงั้นจะไม่พูดถึง combo ของฮอลัสนะ เราจะพูดถึงแค่ combo ที่เอาไว้เรียกมาเกียเท่านั้น ก็เดี๋ยวไปดู combo กันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น combo แรกนะครับ combo ที่มีไอแมงนี่ใช่ไหมคู่กับ Illusion of Chaos ครับ หรือว่าขึ้นคู่กับไอ Ultimate Fusion ก็ได้นะ มันก็จะเล่นได้ประมาณหนึ่งเลย ตรงนี้เดี๋ยวเราลงเป็นไอแมงลงไปก่อนเลย แล้วก็เพครับ จ่าย สามพัน โม่มอยก็ได้ครับ เราก็โม่เป็นบู Ultimate ลงไปเลย แล้วก็เอฟเฟกของ Illusion ครับ โชว์นะ search search เป็นเมเคนโซ แล้วก็ยัดไอ้นี่เข้าไป Illusion เสร็จปุ๊บเอฟเฟกของเมเคนโซครับ กดเทคแรกนะ special ตัวเองครับ โดยการโม่พวกมอนจอมเวทเราก็โม่เป็น Illusion Chaos ลงไปเลย อันที่เราก็ลิงก์ครับเป็นงู แล้วก็เอฟเฟกงูครับ จ่าย สองพัน นะ ก๊อปฟิวชั่นครับ ก็เป็นมาเกีย turn แรกเลย อ่ามันก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าท่านี้จะค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงครับ เพราะว่าไอ้งูเนี่ยพลังมันน้อยไปหน่อยนะ ถ้าละไลเราเหลือน้อยด้วย เหลือแค่สามพันใช่ไหมถ้าเขาตีมาแรงเกินไปเงี้ยอาจจะลำบากได้นะ เพราะงั้น ก็ต้องใช้พวก hand trap อะไรพวกนี้ไม่ให้เขาตั้งบอร์ดครับ เพราะว่า magia มัน negate ได้สามสีใช่ไหม มันก็น่าจะพอถูๆไถๆได้ประมาณหนึ่งละมั้ง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ combo แรกนะ ก็เดี๋ยวไปดู combo ที่สองต่อครับ อันนี้จะเป็น combo ที่สองนะครับ มันก็ไม่เชิงเป็น combo ที่สองหรอก มันเป็นแบบเป็นทางที่สองมากกว่านะ ที่เรามีไอแมงนี่ครับ คู่กับ Ultimate Fusion นะ เมื่อกี้เรามีไอแมงนี่ใช่ไหม คู่กับฝั่งที่เป็น Illusion of Chaos แล้ว ตรงนี้เดี๋ยวเราจะ เริ่มเป็น combo ที่มาคู่กันนะ ขั้นแรกครับ ลงเป็นไอแมงไปเลย เอฟเฟกครับ จ่ายสามพัน โม่เป็น Ultimate ไปรอไว้ก่อน แล้วก็จ่ายอีกสามพันครับ ท่าเนี้ยมันจะเปลือง life กว่าท่าเมื่อกี้ พันหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้เล่นแล้วเหลือเราเหลือสามพันใช่ไหมท่านี้จะเหลือแค่สองพันนะ เสร็จครับเป็น Illusion แล้วก็ใช้เลย เสร็จครับ แล้วก็ยัดนี่เหมือนเดิมนะ เอฟเฟกต์ Magician Soul โม่นี่ไปเลย แล้วก็สเปรย์ครับ อาทีนี้เราก็ฟิวชั่นนะเหมือนเดิม ออกเป็น magia ครับ อาทีนี้ด้วยความที่ท่าเนี่ยครับ life มันจะเหลือน้อยกว่าก็จริงนะ แต่ว่าบอร์ดจบมันก็จะมีตัวสู้เยอะกว่า เพราะบอร์ดตรงเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นไอ้งูยืนซื่อบื้อเมื่อตะกี้ใช่ไหมตรงนี้จะจบด้วย Little Knight ครับ ก็น่าจะดีกว่าเมื่อตะกี้ประมาณหนึ่งนะ หรือว่าถ้าเกิดเราจะเอาการ์ดบนมือด้วยเงี้ยเราก็มีโลมีอะไรใช่ไหมมันก็จะพอแบบเล่นไปต่อได้ครับ เล่นเป็นอย่างอื่นได้ ก็ได้น่าจะ เล่นเป็นอย่างอื่นก็น่าพอช่วยได้บ้างนะ อันนี้ก็เป็น combo ที่สองครับ ก็เป็นฝั่งที่เป็น ไอ แมลงนั่นใช่กับ Ultimate Fusion นะ ก็เดี๋ยวไปดู combo ที่สามต่อครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ที่สามนะครับ เป็น combo สุดท้ายของไอ้แก๊งที่เป็น magia นะ อันนี้ก็จะเรียก magia ได้เหมือนสอง combo ที่แล้วครับ แต่ว่าอันนี้มันจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าเวลาเล่นพวกนาเดียเนี่ยมันจะห้าม special มอน extra deck ใช่ไหมเพราะงั้นเราจะต้องใช้เป็น Ultimate Fusion ครับ เรียก magia ใน turn ฝั่งข้ามนะ มันก็จะช้ากันนิดหน่อยแหละ แต่ว่ามันก็จะให้ผลคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้จะดีกว่าตรงที่เราจะไม่เจ็บตัวไม่เสีย life point นะ ตรงนี้ครับ เริ่มก่อนแล้วก็ไปเลย นาเดียครับ โมเป็นไก่นะ แล้วก็ search เป็นแม็กซิมัสขึ้นมา เอฟเฟกไก่ครับโจหนึ่งตกหลุมโจหนึ่งนะ อ่ะก็ได้มือเพิ่มนะ ตรงนี้เราใช้เฟกของแม็กซิมัสครับ remove มอนที่เป็น Fusion Synchro Xyz หรือ Link จากในหลุมเราสเปรย์มันได้ remove ไก่เลย สเปรย์ครับ อ่ะแล้วก็กดเทคแม็กซิมัสเลย ทั้งสองฝ่ายครับโม extra deck คนละสองใบ ตรงนี้เราก็ต้องโมเป็น Ultimate นะหนึ่งใบ แล้วก็โมเป็น กระแปงขาว เอฟเฟกต์กระแปงขาวครับ search มอนพิธีกรรมหนึ่งใบขึ้นมือ ก็ search เป็น Illusion of Chaos แล้วก็เอฟเฟกต์เลย Illusion search เป็น Magician Soul ครับ แล้วก็ยัดลงไปเลย ยัดตัวเองนะ หรือเกิดใครจะแบบไม่เสี่ยงครับ เราฟิวชั่นตั้งเมื่อตะกี้เลยก็ได้นะ อ่าพอเสร็จปุ๊บเราใช้เอฟเฟกต์ของ Magician Soul ครับ กดเทคแรกนะ สเปรย์ตัวเองครับ โบมอนจอมเวทสเปรย์ตัวเอง ก็โมเป็น Illusion ลงไปเลย แล้วก็ตรงนี้เราก็ set fusion ครับ แล้วก็นี่ครับอย่างที่บอกนะ เรามีพวกฮอลัสใช่ไหมเราก็เล่นฮอลัสลงไปก่อนก็ได้หรือว่า ถ้าเกิดเรามือขนาดนี้ตั้งแต่แรกอะเราก็เล่นเป็นฮอลัสไปก่อนตั้งแต่แรกครับ set board อะไรให้เรียบร้อยครับ แล้วเราค่อยเล่นเป็นแม็กซิมัสทีหลังก็ได้ มันก็จะมีบอร์ดที่แบบเป็นพวกฮอลัสยืนอยู่ใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกที่แบบเป็นแม็กซิมัสล้อเรียกมาเกียอะไรเงี้ย มันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ตรงนี้เป็นโชว์ combo นะ เราก็เล่นแค่เท่าที่ combo มันนี่แหละ ตรงนี้ set board เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลยครับ พร้อมเรียกมาเกียนะ อ่ะไม่หนึ่งครับ เขาใช้เป็นเวทอะไรก็ไม่รู้ครับ พอเขากระตุกปุ๊บ เราใช้ Ultimate Fusion ปิโซครับ อ่ะฟิวชั่นเป็นมาเกียเลย ก็เป็นสองตัวที่เราเตรียมไว้นะ ลงไปเลย อ่ะมันก็จะประมาณนี้แหละ ก็เป็น combo ที่เราจะไม่เจ็บตัวใช่ไหมแล้วก็จะได้บอร์ดประมาณหนึ่งด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ combo คร่าวๆของพวก deck มาเกียนะ ก็อย่างที่บอกครับ มันเป็นท่าเสริมสำหรับพวก main deck หลักนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะต้องมือค่อนข้าง fix ใช่ไหมอย่างที่บอกครับ เพราะงั้นถ้าเกิดมือมันไม่ได้จริงครับ เราเล่นไปพวกฮอลัสไปก่อนมันก็จะพอถูๆไถๆได้นะ ถ้าเกิดของพวกนี้ขึ้นครับ เราค่อยเล่นไปทีหลังก็ได้ มันก็จะได้แบบประมาณหนึ่ง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ combo คร่าวๆของพวก deck ที่เอาไว้เรียกมาเกียนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ